ทุกขันเอาไฟเอาผู้มีเอาก่อน
สวัสดีตอนค่ำนะครับบั้งไฟล้านบั้งไฟสิบล้านบั้งที่สองครับ
ครับโอ้ยจะเป็นเพิ่นนี่แนวตรงตัวเนาะ
เอาพอสอนแม่
ฝนตก ฝนตก
ครับ
โดยคือเอาผู้ให้ผู้ให้กับผู้ทุกมันจังดูจังมันนะ
ฝนตกเปียกมาเลยครับ ตกลงมาชุ่ม
ครับ
ขออภัยได้พี่น้องคุณมองไว้
ฉ่ำเลยทีเดียว แต่บั้งปิดท้ายนะครับบั้งไฟสิบล้านค่ายเทพลาบั้งแรกก็จุดไปแล้วตอนเปิดงาน
อันนี้หลานชายการ นั่งดูแล
บ่มีเพลง
แน่นอน
อันนี้เป็นบั้งสุดท้ายนะครับปิดปิดงาน
เห็นเทลงมาตีเอายุ่น
ฝนตกมากครับมื้อนี้
เอ้ยจะมันคุ้มยังหัวจักเอาในเมียนั่น
บั้งสุดท้ายปิดงานครับ
ช่างยูนอิเล็กทรอนิกส์นาโรอิเล็กทรอนิกส์ครับสวัสดีครับโอ้ยจะมันไผเป็นไผมันใส่หน้ากากออกกันเนาะ ครับ
เอาก่อน ยางไปทั้งตู้ลำโพงเจ้าเห็นรถแบบนี้
โอ้ครับครับครับป้าเพิ่นมาให้ทัศนะจุดบังไฟในน้ำฝนที่ดีพะนะปีหน้าจุดบังไฟใต้น้ำหลายๆพะนะเป็นบอกว่าหันครับ เออ
ค่ายเทพเวลาครับผมบั้งที่สองสิบล้าน
คุณนายเป็นลีลาดมาโชว์ในเปียงครับ
ที่บ้านนาเราครับ
เป็นเมีย
วาปีปทุม
เอาว่าพอละเตี้ย
อ่าสิบล้าน
ฝนตกบัดมือครับจุดบั้งไฟแล้ว
เวลายังมีเยอะครับ สิบหกนาฬิกาหรือสี่นาทีจะถึงสิบหกนาฬิกา สิบวินาที บังที่สองโคกเจริญจะไล่ทันหรือเปล่า
บั้งสุดท้ายครับปิดงานบั้งสิบบั้งไฟสิบล้านบั้งสุดท้ายครับบั้งที่สอง
ร้อยสามสิบวินาที
พี่น้องที่เห็นแพลอยน้ำ
มือนี้ ปิดงานนะครับผม มาลุ้นกันว่า
เพราะมันได้ลอยเล่นน้ำด้วย
ได้เท่าไหร่นะครับบั้งแรกได้ร้อยสามสิบนะครับ บั้งนี้จะ
นั่นแหละละของบังไฟพญานาค
ผ่านร้อยสามสิบได้บ่ บั้งไฟสิบล้านครับ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ขึ้นไปแล้วครับบั้งไฟสิบล้านบั้งสุดท้าย ช่วยกันช่วยกันครับตอนนี้ใช้คนช่วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ไฟสิบล้านครับขึ้นไปแล้ว
สิบเก้า
ฐานครับแต่งตัว
สี่สิบห้าสิบคนครับกำลังใช้ เอาก็ไปครับ
เจ้าหน้าที่ห้าสิบคน
ห้าสิบคนนะครับไม่นับอยู่บนฐานนะครับตอนนี้บั้งไฟ สิบล้านขึ้นไปถึงยอดสุดแล้วครับ สิบล้าน
เพิ่งจะทราบว่าทำไมฐานจุดต้องสูงขนาดนี้ครับ
เอาแขกแขกบังไฟเดี๋ยวว่าพญานาค
ฐานจุดนี้สามารถจุดบั้งไฟหมื่นได้ทีละห้าบั้งครับเมื่อสักครู่เราพิสูจน์ไปแล้วสองบั้งสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไฟบังเอาไปยังเนี่ย
อัน ลุงอา
โอ้แน่นเลย
ลุงอาเจ้าจะว่าสายเปย์แปลว่าอย่างนั้น
ฝนครับจุดท่ามกลางฝนตกครับถือว่าฝน
สายเปไปว่า
ท่าน
ตกดี
ทบ
รองสายเปย์
บั้งสุดท้ายนะครับบั้งไฟสิบล้าน
ผมตื่นใจไว้
ของค่ายเทพเวลา
โอ้ยสุดยอดสุดยอด สายเปย์ โอ้โอ้ ถ้ามาถาม อาจารย์สายเปย์เป็นอย่างคนคือว่าผมทักเดี๋ยวไปนะ สง่างามในหน้าที่ครับสมศักดิ์ศรีในการก้าวเดินสง่าปาปะเขา รองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไห่ มาใช้ชุดโก้เนาะจะหน่อยสิว่าท่านไปเอาปลาของสิเนาะท่านรองเอ้ย
บั้งสุดท้ายนะครับคนยังหลายครับคนยังรอเบิ่งบั้งสุดท้ายนะครับ
โอ้ยหน้ากล้องไม่จะที่ตน
บั้งปิดฉากสิบล้านเหมือนกันครับ คนยังหลายยังหนาตาอยู่ครับ
ตื่นอยู่บ้างตาย
ถึงขนาดฝนที่ตกมาเหมือนมือนะครับคนก็ยังรอเบิ่ง
เอากล้องปิดมา
บั้งไฟบ้านนาเลานะครับ จังหวัดมหาสารคาม
ไปแก้เจ้าก้า
บั้งสุดท้ายครับ
ให้
ฝนตกน้ำท่วม
โอ้ยให้มิตรวันน้องให้ในเรื่องนี้ไม่พ้นหำแปะใส่เสียก้างนี่ ยาวาเพิ่นสิว่าบ้านเฮามีแต่ขี่เราขี่ยา
รอติดตาม
อ่
ด็อกเตอร์จะนอน
กันนะครับ
าอย่าปากอย่าปาก
อยู่หัน อย่าปากคนสิได้ยินเสือ
ได้เวลาจะบีนาที
ว่าก็เลย
ก้างนั่นบ้านน้องให้เพิ่นสิว่า
บอแม่นบ้านน้องให้หรอก
เสือหำแปะ
บั้งใหญ่อลังการนะครับผม
เราอยู่โคกหน้ามองเนี่ย
ขนาดรอติดตามนะครับบั้งไฟสิบล้าน
เอ๊ะนั่น บ่ว่ากันนะมีจะคือบุญบั้งไฟ อย่ามาซี่อย่าไปใกล้ไฟเด้ออย่าไปใกล้ฟังสางฟังน้ำฟังหนอง ไม่ต้องหาแปร โอ้เนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ยังให้กำลังใจกับคณะกรรมการพี่น้องชาวบ้านนาเรา
ดีขึ้นดีแล้วก็จูงโยดาขึ้นมือหนึ่งเล่าขี่ขั้น
ครับ ครับ
เล่าขี่ขั้นโยให้คนโย
ครับขึ้นเลย
เราเลยขับแฮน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 บัดมันไปแห้งสัตว์ดงไปถึงหมอแห้งน้ำพังเวิร์นลงมาเลย สมัยก่อนยังใส่หมอแห้งน้ำอยู่นะ เอ้ย
ท่านผอ.บุญเลิศประถาใจ
ตอนนี้เล่าลวงลำดับขันไปแล้วล่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเฮือนมาเลยครับถอยมาเลยครับขอบคุณมากครับคุณพ่อสุขอยู่บนเวทีนะครับบั้งไฟนี้ที่จะมาเป็นบริวารเป็นหางเครื่องเป็นเจ้าหน้าที่จุดต่างหากส่วนบั้งไฟสิบล้านคุณพ่อสุขจะกดอยู่บนเวทีครับ เอาเด้อ พ่อใหญ่สุขบุญเข็มแม่ใหญ่หนุเกงบุญเข็มพร้อมลูกหลาน เอเชีย เสียโจ้ ลงบั้งไฟขึ้นไปหาเสียไฟบูลเด้อผู้คนอยู่เทิงฟ้าพุ่น ให้ร่ำร่ำรวยรวยผู้อยู่ทางล่างให้ห่างให้มี ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับบอนสูงก็ให้ลำบอนต่ำก็ให้งอบอนบ่พอก็ให้หามาเติมปีนี้เขาเจ้าก็ยิ่งนกเอเอเชียซื้อโลกสิบห้าพระ สาธุเด้อ
พี่น้องที่เคารพครับ
ส่ง
ขณะนี้หน้าที่ฐานจุดกำลัง เริ่ม บั้งไฟประดับ อย่างสวยงามนะครับ
ยิงอย่างตะการตาพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้ยินเสียงไหมครับ
ที่นี่บ้านนาเราตำบลหนองไฮอำเภอวาปีปทุม วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากเราว่างเว้นมาเป็นเวลาสองปี สถานการณ์โควิด สิบเก้า บัดนี้เราพร้อมที่นำสายตาทุกผู้ของ
โชคเจริญคลื่นส่ง
จะโอกาสบัดนี้ท่านมองไปที่
โชคเจริญ ส่ง
ฐานจุดนะครับ
คุณพ่อสุข พร้อมแล้วพี่น้อง
โดยลุงสุขบุญเข็มจะเป็นคนยกขดาว
กด กด
ห้า สี่ สาม
สาม สอง
สองหนึ่ง
โอ้จำมับเลย
ดังดัง ดัง
ขึ้นดีขึ้นดี
ดังดัง
ไปแล้วครับสุดยอด
โอ้โห
โอ้
พี่น้องที่เคารพครับ
โอ้โหขึ้นอย่างสวยงามเลยครับบั้งไฟสิบล้านนะครับ
เป็นภาพอันสวยงาม สาธุ
สวยงามครับรอเบิ่งเวลา
รอใจออดเอ้ยเห็นไหนลูกไหนหลานได้มวนได้ตื่นมาตั้งกวงตั้งไกล เมื่อลูกหลานของพญายออดที่เดินทางกลับบ้านบ่ว่าอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนี้
ควรนะครับ
ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยความ
โอ้ไปเลยครับบั้งไฟไปได้แล้วครับพุ่นละ
ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคนเด้
ไปได้โตแล้วครับบั้งไฟ
อ พี่น้องเป็นแสนแสนคนหลายหมื่นคน
ตายังจ้องร้อยสามสิบของ
บั้งไฟยังไปอยู่ครับ
สิบล้านแรกกับโชคเจริญ
สวยงามครับ
จะใครจะ
ขึ้นดีครับฟังนี้ขึ้นดี
อยู่ ที่ร้อยสามสิบหรือจะเกินร้อยสามสิบ
สุดยอดนะครับของการเดินทาง
ห้ามเล่นการพนันครับเราประกาศชัดเจน
ลำตัวดีครับ หางเบาครับหางเบาแล้ว
ตอนนี้ยังอยู่นะครับ
เก้าสิบองศา
เก้าสิบองศาอยู่ขนาดนี้
สายตายังมองอยู่ที่เก้าสิบองศาครับ
สุดยอดสุดยอด
ยัง ยัง โอ้ยสุด
โอ้โห
สุดยอดแล้วครับ
เลยครับ
ยิ่งใหญ่อีกสักครั้งดีไหมครับเสียงปรบมือดังๆให้กับโชคเจริญด้วยครับ กราบขอบพระคุณมากครับ
ขออีกสักครั้งตบมือดังๆให้แก่ชาวนาเราทั้งห้าหมู่บ้านหน่อยครับ
เบาดีครับเบาดี
โอ้ชวดพี่น้อง
แล้วครับผมหมุนลงมาแล้วครับ
อีกได้ไหมครับ
เบาดีครับหมุนทนนิ้ว
ชวด
พี่หนาวอีกบ้าง
กลางแล้ว
เอาอีกบ้างพี่หนาวอีกบ้าง
โอ้ เอา
หางขาดว่าล่ะ
ผู้ใดว่าเอาห้องดัง
เอา
ๆดัง
เอา
หางแตกแล้วครับไม่รู้ว่าหางจะขาดว่า
ๆเอามา
เอา
สาธุเจอกันอีกปีหน้านะครับ
ครับขอบคุณท่าน
อยากได้หมอรับขนาดไหนกับเป้าบอกกรรมการไปเด้อจะได้เป้าเป็นจ้าง
ขอให้มีความสุขความเจริญครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับมองขึ้นถึงเลขครับยุดีมีแห้ง
กำลังหมุนลงมาแล้วครับ หางแตกแต่หางบ่ขาดดอกหางแตก
พ่อแล้วลูกมันถึงเนี่ยแล้ว
หักแพกัน เอาครับยังไม่ลงครับยังไม่ลงยังอยู่ที่ประมาณแปดสิบองศาครับดูจากสายตา
บ่ขาดแต่ว่ามุน หางบ่ขาดแต่ว่ามุนครับ
แปดสิบ
เอาแล้วครับผม
องศาอยู่ไหนครับ
บ่ขาดแต่ว่ามุนกับเบาอยู่
เดี๋ยวจะฟังประกาศฝั่งโน้นนะครับเอายุ่นเตรียมฝนเทลงมาในเด้อ
ไปแล้วครับ
ประกาศ
หมอ
เวลาก่อน
หมอลำไปลูกหมอลำบักนะของคำ กับเอียวเนาะ
เราฟังเวลานะครับ
เมื่อไรล่ะ
ทำจิเลนก็ได้ยุหมอลำกับพร้อมได้ว่าพี่น้องคือที่แตก
รอฟังเวลานะครับได้เท่าใด
สารน้ำโมกันกำบัน
อีเปลง่วงกล้วยขอบคอกกัน
อ่า บ่เป็นหยัง เพิ่งเดียวจังน้อยลูกบ่เป็นหยังเด้อ พอบ่ขัดของ
มันเปียกแล้ววะนะ เออ เอายุ่น ฝนเทลงมา
เวลาเท่าใดเนาะ
แต่เพิ่นว่าท่านได้ประกาศเวลาอยู่
รอเวลานะครับผมบางนี้ขึ้นดีครับแต่ว่า
รอประกาศเวลาแป๊บเดียวครับ
หางแตกไป ขึ้นแห้งครับหางแตกไป
โอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ โอ้ ขอบคุณท่านผู้แทนครับปีหน้าให้ได้เป็นสสครับมาเห็ดผ้ามวล ถนนก็ที่เป็นถนนหก เล่น
เป็นเป็นเป็นยังยุ่งเอาไหมเนี่ยเป็นยังไง เปิดผ่ากันอะไรโอ้ยคมด้วยน่ะ
รอเวลาครับตอนนี้รอ
โอ้ยด็อกเตอร์
โอ้
เวลา
ย
ยังนอนอยู่นี่ยกพี่น้องบ้านน้องให้ขำป้อมน้อยมาเอาด็อก้เตอร์นี่เด้อ
โอ
เอากันเมื่อบ้าน ขออนุญาต เวลาของโชคเจริญด้วยครับบั้งไฟสิบล้าน
ก็
เราประกาศเองไม่ได้นะครับต้องให้กรรมการ อ่าเอาให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเอา หากแพงขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮ ขอบคุณคณะผู้นำครับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ทั้งห้าหมู่บ้านครับท่านผู้ใหญ่ไพบูลย์จุลนามท่านผู้ใหญ่ชาติชัยปาสานโกท่านผู้ใหญ่หนูไกลนานวล ท่านผู้ใหญ่ประหยัดม่วงมณีท่านผู้ใหญ่ ทองคำจุกมะตังนะครับ ขอบคุณท่านรองสง่าบางปะเขาท่านรอง
เวลาแล้วครับผม หกสิบวิแล้วครับหางขาด
นำเงินไหนจะบาทนั่นล่ะ
ทองสุขวรรณเสนครับท่านนายกจรัญประพันธ์
ส่วนหนึ่งเอาให้อาจารย์ส่วนหนึ่งเอาไว้พี่
ขอบคุณท่านกำนันวรวิทย์ทิลาลัยครับผู้นำชุมชน
เวลาหกสิบวิแล้วครับเพราะว่าหางขาดเขาจับเวลาทั้งฟ้าครับผมแต่ว่าขึ้นดีครับถือว่า
มันจะได้ส่งการรถนักร้องเขา
ขึ้นดีของเพิ่นครับบั้งไฟสิบล้านเนาะครับ
อ่า
ขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮรถดับเพลิง
โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ท่านประธานทรงขอบ